สวัสดีค่ะข้าวปุ้นข้าวปั้น Family วันนี้นะคะมี ครอบครัวมารับป้าปุ้ยกันทั้งบ้านยกเว้นคุณปู่เลยค่ะ Welcome go to อุดรธานีค่ะ เมื่อวานก็มาส่งวันนี้ก็มารับค่ะ
ช่วยพ่อขันเหรอ
ก็คือว่าที่ต้องมาทั้ง ครอบครัวเพราะว่านี่ค่ะ รถยางแบนนะคะ ตอนนี้ข้าวปุ้นข้าวปั้นก็กำลังทำอะไรคะ
เอาตรงนี้ครับ
อ๋อข้าวปุ้นข้าวปั้นซ่อมนะคะ แล้วก็อันนี้ก็แอดมินอสนนะคะแอดมินอสนที่พี่ๆเห็นรูปสวยๆก็จะเป็นแอดมินอสนนะคะ นี่ค่ะข้าวปุ้นข้าวปั้นก็ ดีนะคะซ่อมนะคะกำลังดูป้าป๋าทำกับป้าป๋าซ่อมรถนะคะ ว้าย no no อันนี้ไม่คือนะคะอันนี้ไม่คือนะคะ อันนี้เป็นนักทำลายล้างนะคะ ไม่ได้นะคะ โอเคอย่างนั้นได้ค่ะโอ้โห ลุงจุ้ยต้องมาดูนะคะว่าข้าวปั้นเนี่ย มือไม้เนี่ยแข็งแรงมากเลยค่ะ อนาคตช่วยงานลุงจุ้ยได้เลยนะคะ เนี่ย นี่ค่ะ ว้าวว้าวไปโน่นละค่ะ นี่ค่ะข้าวปุ้นทำอะไรคะ ข้าวปุ้นทำอะไรคะข้าวปุ้นช่วยหยิบ กุญแจเหรอคะ What is this? What is this? อะไรคะ อะไรคะ Key key เหรอคะ Key เหรอ หรือเขาเรียกอะไรอ่ะ ป้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรอ่ะ
กุญแจ
Key key ไว้ก่อนนะป้า ป้ามั่วๆไปก่อนนะ key key ไว้ก่อนนะ เรียกอะไรคะ ค้อนภาษาอังกฤษอะไรนะค้อนอะไรนะ ป้าไม่มีมือเดี๋ยวป้าต้องเปิด Google ก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวเรามาตามข้าวปั้นไปดู adventure ข้าวปั้น adventure ข้าวปั้นชอบธรรมชาติค่ะ ตอนนี้ปั้นทำอะไรคะ No ปั้นหา airplane เหรอคะ Airplane อยู่ไหนคะ Airplane อยู่ทางไหน Airplane take off ยังไงคะ take off ตรงไหนคะ Yes, take off และ airplane landing หรือยังคะ Yes.
รถนะ
โอ้อันนี้ปั้นจะซ่อมนะคะ ปั้นจะซ่อม
ไม่รั่วได้ไงนี่
ตะปูเหรอ พี่แจ๊คตะปู
ตะปูไม่ได้รั่วเพราะซึมหรอก
ตะปูพี่แจ๊คนั่นแหละ
ไหน ดูตะปูที่ไหน
ตะปูพี่ปุ้ย
อ้าวเหรอสกรูเลยเหรอ
หัวตะหัวตะไหนตัวนี้หัวตะเหยียบมันตัวนี้
แถวแถวๆนี้หรือเปล่า
เพิ่งเหยียบตัวนี้
Well
มันคือกระพอกับหลุมมึง พอกับหลุมมันคือกันสองคนอย่างมึงดู
สงสัยจะอือ
เหรอคะ
ดูดูดูเด็กช่างดูเด็กช่าง
ส่วนอันนี้ก็ นี่ตัดต้นไม้ค่ะ
ลูกมือนะคะ ลูกมือพ่อจะ
เราห้ามจอดไฟฝ่าฝืนปรับ1,000
เขาเจ้าโอเคกับหนูนะมึงคือจะเห็นหนูจอดเขาเจ้ามาจอดเขาเจ้าก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาไล่ระหว่างของเขาเจ้าของหนูนะเขาเจ้าโอเคเขาเจ้าขวดมาตั้งไหม
อ๋อ
คือเขาเห็นหนูจอดอะเขาก็มาจอด
เขาก็เลยมาจอดตาม
เขาก็โดนน่ะเดี๋ยวเขาก็มาไล่นะเนี่ย เขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาไล่
<laughs>
โอ้ยจะอ่อนบอกกูซอยได้เนาะ
โอ้ย
นั่นอื่นน่ะระวังฉันตาซอยมึงนี่หลูกคือซอยเด้
ข้าวปุ้นก็ ดูแล้วน่าจะอื้อนะคะ ข้าวปุ้น
ได้แล้วใช่ไหม เรียบร้อยแล้วใช่ไหม ไปพี่ปุ้ยเฮา
เราไปคันไหน
คันนี้เดี๋ยวให้คันนี้ให้มีความคือคันยังไหม
เออใช่
น่ะเห็นบอกเขาบอกเขาเดียวกัน
ยังเหลือแม่แรงอยู่
ของเต็มเนาะ
อะไรยังเหลือไม่แรง
ขั้นนี้บ่เต็มนี่
ไม่แรงคือท้ายรถ
ขั้นนี้เต็มขั้นนี้ของว่าง
ไม่แรงอะไร
ข้างในรถไงครับ
อ๋อนี่มันเข้าไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ของตึม
ถ้าไม่แรงออกพวกหนูก็ขี่คันนี้ก็ได้
เอาไปยัง
เติมไปเติมลมก่อนนะ
เอางั้นหนูขี่คันนี้ก่อนเดี๋ยว
เสียเวลา
ข้าวปุ้นอื้อเหรอคะ
อันหน้ามัน
ไปเข้าห้องน้ำ
มันซาซัน
ไปเข้าห้องน้ำอันนี้ดิ
ขวดน้ำบ่อยู่นี่
หรือไม่ก็เข้าไปล้าง บ้านพักพี่ปะ เอาไอ้นี่มาเอาป้ายวงกลมออกมา
มันได้เหรอพี่ปุ้ย
ได้
เพราะว่าคนละทะเบียน บีอะไรเธอสิกับพี่จ๊ะ
มันจะไปคันนี้ละสิ
อันนี้อะไรคะเนี่ย เดี๋ยวข้าวปุ้นจะเข้าไปล้างอื้อนะคะ ที่บ้านพักป้าปุ้ยนะคะ
โอ้ยมดเต็มเลยออกไป
แดงใช่สิ
บอมดดำโคงเคง
มาแม่เอ้าเอ้าเอาเจ็บอีพ่อเจ็บ
ได้ครีมคนละอัน
ไป
แต่ก็ไว้ใจไม่ได้เดี๋ยว
เอาเล็กอะไรมาอีพ่อเจ็บเร็ว
ทิมกัน
แทงตากัน
โอ้ยเดี๋ยวฝุ่นเข้าตาค่ะไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะ โอเคค่ะ ปิดคลิปดีกว่าค่ะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ข้าวปุ้นข้าวปั้นด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายโอเค thank you บ๊ายบาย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 ล่อ ไอ้มามาเมียวมาเมียวบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายล่อบ๊ายบายล่อก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนเดี๋ยวป้าให้บ๊ายบายก่อน yes
ไม่จุ๊บด้วยเหรอ จุ๊บด้วย
จุ๊บจุ๊บก่อน
จุ๊บปลาเราไปล้างจุ๊บจุ๊บจุ๊บด้วย
ไป ไปเลยค่ะ ได้แล้วค่ะพี่ๆ เดี๋ยวเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้สองข้าวด้วยนะคะ
มั่นใจเหรอว่ามันจะไม่
เก็บไปเรื่อยใครกว้างอ่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาไปเลยเอา